ครับต้องบอกว่าสินค้าตัวนี้เนี่ยเป็นสินค้าที่เราออกแบบมาอย่างพิเศษครับให้กับกลุ่มลูกค้ามั่งคั่ง ที่เราเชื่อครับว่าโอกาสในการลงทุนเพื่อสร้างผลตอบแทนบนความคุ้มครองในระยะยาวของสินค้าประกันชีวิตนั้นเนี่ยมีมากมายมากกว่าเมืองไทยครับเราจึงนำเสนอสินค้าใหม่ตัวนี้ครับเพื่อนำให้ลูกค้าที่เป็นลูกค้ารายย่อยที่อาจจะไม่สามารถเข้าถึงการลงทุนในต่างประเทศ ผ่าน สามผู้จัดการกองทุนระดับโลกนะครับซึ่งสินค้าตัวนี้เองเนี่ยก็เป็นสินค้าใหม่ที่ เอ ไอ เอ ออกมา แล้วมีจุดดีหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความคล่องตัวในการจ่ายเบี้ยประกัน ซึ่งลูกค้าสามารถเลือกได้ไม่ว่าจะเป็น ห้า ปี สิบ ปี สิบห้า ปี หรือ ยี่สิบ ปี และรวมถึงเรื่องของความคล่องตัวในการจัดพอร์ต บนความเสี่ยงที่ลูกค้ากำหนดตั้งแต่ตั้งต้นได้ ซึ่งประเด็นเหล่านี้แหละครับจะทำให้การให้ลูกค้าสามารถที่จะสร้างความคุ้มครองในอนาคต ผ่านการลงทุนผ่านสินค้า Unit Link เนี่ยตอบโจทย์การลงทุนที่มากกว่าในประเทศไทย แล้วก็เป็นการลงทุนที่มีความมั่นคง แล้วก็มีคนที่มีความเชี่ยวชาญผ่านบลจ. เอ ไอ เอ ในการช่วยดูแลครับ สินค้าตัวนี้เองเนี่ยก็ตอบโจทย์กลุ่มลูกค้าที่ตัวแทน เอ ไอ เอ เข้าขาแล้วก็คุ้นคุ้นชินอยู่แล้ว ต้องบอกว่าตลาดสินค้าประกันชีวิตของ เอ ไอ เอ ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นคนกลุ่มชั้นกลางจนถึงกลุ่มลูกค้า High Net Worth อยู่แล้ว ซึ่งสินค้าตัวนี้ก็มีทุนขั้นต่ำอยู่ที่ สิบห้า ล้านบาทเนี่ยก็ถือว่าเป็นทุนที่เหมาะสมกับกลุ่มลูกค้าที่เป็นกลุ่ม High Net Worth หรือลูกค้ามั่งคั่ง ดังนั้นตัวแทนของ เอ ไอ เอ ที่ผ่านการอบรมในหลักสูตรของการดูแลลูกค้ามั่งคั่ง หรือ High Net Worth Club ของเราเองนี่เองเนี่ยก็ได้รับการอบรมแล้วก็ได้รับการนำเสนอแนวทางการขายสินค้านี้อยู่แล้ว ที่สำคัญครับสินค้าตัวนี้เองเป็นสินค้าที่แน่นอนเป็น Unit Link ก็ต้องมีใบอนุญาตนักลงทุน ซึ่งตัวแทนของ เอ ไอ เอ เนี่ยก็มีจำนวนใบอนุญาตนักลงทุนที่เยอะที่สุดในอุตสาหกรรมมีถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ท่าน ดังนั้นความพร้อมในการนำเสนอสินค้านี้ให้กับกลุ่มลูกค้ากลุ่มเป้าหมายหลักของ เอ ไอ เอ มีอยู่อย่างครบถ้วนครับ ผมต้องเรียนว่าจุดเด่นของผลิตภัณฑ์นี้เองเนี่ยมีอยู่ในหลายหลายเรื่อง แต่เรื่องที่คิดว่าเด่นชัดที่สุดก็คือ การที่ลูกค้าที่เป็นลูกค้าระดับบุคคลรายย่อยเนี่ยสามารถที่จะเข้าถึงการลงทุนใน สาม บริษัท ผู้จัดการกองทุนชั้นนำระดับโลกนะครับ ซึ่ง สาม บริษัทนี้เองเนี่ยก็เป็นพันธมิตรที่ดีกับ เอ ไอ เอ ไม่ว่าจะเป็น BlackRock นะครับซึ่งเป็นบริษัทที่บริหารจัดการกองทุนที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ Baillie Gifford เองนะครับหรือ Wellington ซึ่งทั้ง สาม บริษัทนี้เองเนี่ยต่างมีความเชี่ยวชาญในการลงทุนผ่านการเลือกกองทุนในการลงทุนในต่างประเทศที่ครบเครื่องนะครับแต่ที่สำคัญกว่านั้นครับสิ่งที่ผมคิดว่าบริษัทอื่นอาจจะยังไม่มีนะครับก็คือว่าบนการลงทุนที่เรา มีพันธมิตรทั้ง สาม บริษัทนั่นเองเนี่ยนโยบายการลงทุนนั้นถูกคัดกรองและคัดสรรโดยผู้จัดการกองทุนในประเทศไทยผ่านบลจ. เอ ไอ เอ ซึ่งปัจจุบันนี้เองก็เป็นบลจ.ที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับสามมีความเชี่ยวชาญในการบริหารจัดการการลงการลงทุนอย่างมากนะครับดังนั้นความมั่นใจลูกค้าเนี่ยจะมีถึงสองเด้งเด้งแรกก็คือมีบลจ. เอ ไอ เอ ซึ่งช่วยกำหนดกรอบในการลงทุนแล้วก็เด้งที่สองการนำไปสู่การลงทุนในตลาดต่างประเทศผ่านกองทุนระดับโลกซึ่งไม่ใช่เป็นโอกาสที่อยู่ดีคนจะไปลงทุนง่ายๆครับต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าสินค้า Unit Link เนี่ยเป็นนโยบายและกลยุทธ์หลักของ เอ ไอ เอ มาตลอด สิบเอ็ด ปีนะครับเพราะว่าเราเห็นเราเล็งเห็นถึงโอกาสที่ อัตราดอกเบี้ยโลกเนี่ยจะอยู่ในช่วงขาลงมาตั้งแต่ สิบเอ็ด ปีที่แล้วแล้วก็ยังจะคงต่ำไปอย่างนี้อีกไปอีกนานดังนั้นบอกได้เลยครับว่าสินค้า Unit Link นั่นเองเนี่ยคือสินค้าหลักของ เอ ไอ เอ จากนี้ไปสู่อนาคตอย่างแน่นอนส่วนในแง่ของความคาดหวังของเบี้ยเองเนี่ยเนื่องจากเราเพิ่งเปิดตัวสินค้าในวันนี้นะครับอาจจะต้องรอดูสักระยะหนึ่งนะครับแต่ก็มั่นใจครับว่าสินค้าตัวนี้จะเป็นสินค้าที่เป็นกำลังหลักตัวหนึ่งของสินค้า Unit Link ของ เอ ไอ เอ ในปีหน้าครับพลังตัวแทน เอ ไอ เอ ต้องเรียนว่า ถ้าเกิดเราเทียบกับอุตสาหกรรมประกันชีวิตทั้งหมดอย่างที่ผมเรียนไปนะครับเรามีจำนวนตัวแทนที่มีใบอนุญาตนักลงทุนเนี่ยมากที่สุด หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ท่านนะครับ บริษัทประกันชีวิตที่มีจำนวนรองไปกว่าเราเนี่ยมีไม่ถึงพันนะฮะดังนั้นเนี่ยความพร้อมของ เอ ไอ เอ ที่มีตัวแทนอยู่ ห้าหมื่น แต่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นั้นเนี่ยสามารถมีใบอนุญาตในการขายสินค้าลักษณะนี้ก็ทำให้ตัวแทนเนี่ยมีความพร้อมอยู่แล้ว แต่อีกความพร้อมหนึ่งที่ผมคิดว่าบริษัทอื่นยังไม่มีและยังไม่มีใครมาเติมเต็มแต่เราเปิดไปก่อนล่วงหน้ากว่าบริษัทอื่นมาแล้วกว่า สาม ปีก็คือความเข้าใจในตลาดกลุ่มลูกค้า High Net Worth หรือลูกค้ามั่งคั่งนะครับ ซึ่งเราเองเนี่ยเป็นผู้บุกเบิกสินค้าในตระกูลนี้มากว่า สาม ปีแล้ว ในการที่เราบุกเบิกตลาดช่องทางนี้เองเนี่ยเรามี การอบรมตัวแทนของเราผ่านสัมมนาต่างๆที่จัดเพื่อให้ตัวแทนเรานั้นเนี่ยเข้าใจพฤติกรรมของผู้บริโภคของลูกค้ากลุ่มนี้อย่างดีดังนั้นเรารู้ว่ากลุ่มลูกค้าเหล่านี้มีความต้องการอย่างไรรู้ว่ามีความคาดหวังในการบริการอย่างไรแล้วก็ยังมีสินค้าที่ตอบโจทย์เขาอีกดังนั้นบนความพร้อมในเรื่องของใบอนุญาตบนความพร้อมในเรื่องของ segment บนความพร้อมในเรื่องของตัวสินค้าเรามีครบซึ่งจะทำให้เรานั้นเนี่ยสามารถที่จะสร้างโอกาสการเติบโตเหนือคู่แข่งได้อย่างแน่นอนครับเพราะคุณบ๊อบณฐีเองเนี่ยเป็นทั้งนักแสดงพิธีกรหนุ่มแล้วก็มีครอบครัวที่อบอุ่นแล้วก็มีความสนใจในการลงทุน แล้วเขาเองก็เป็นผู้ถือกรมธรรม์ เอ ไอ เอ มากว่า ยี่สิบ ปีดังนั้นเราไม่ได้เอาใครก็แล้วแต่ที่ไม่รู้จัก เอ ไอ เอ มาเอาคนที่รู้จักครอบครัวเราอยู่แล้วมาเป็นแบบนะครับ สิ่งหนึ่งที่เราเลือกคุณบ๊อบณฐีและเป็นโฆษณาที่ผมคิดว่ามีจุดแตกต่างก็คือว่าในฐานะที่คุณบ๊อบณฐีเองเนี่ยเป็นทั้งเจ้าของธุรกิจและเป็นผู้เข้าใจการลงทุนนั่นเองเนี่ยเขาเองเนี่ยมีประเด็นที่อยากที่จะ สร้างโอกาสในการสร้างความคุ้มครองไปสู่อนาคตผ่าน การลงทุนที่ไปต่างประเทศ แต่ปัจจุบันนี้เองเนี่ยช่องทางการไปลงทุนต่างประเทศ กับกองทุนที่มีชื่อเสียงอย่าง Baillie Gifford หรือ BlackRock หรือ Wellington นั้นเนี่ยมันไม่ได้มีง่ายๆ ดังนั้นเมื่อเรามีสินค้าตัวใหม่นี้และได้คุยกับคุณบ๊อบแล้วเนี่ยเขาบอกชัดเจนเลยว่านี่คือสิ่งสินค้าตัวหนึ่งที่เขาสนใจแน่นอนเพราะเขาคิดมานานว่าเขาอยากจะทำดังนั้นภาพยนตร์โฆษณาชุดนี้เองเนี่ยไม่ได้เป็นการโฆษณา แต่เป็นการเอาสิ่งที่เป็นความต้องการของลูกค้าของ เอ ไอ เอ จริงๆ ซึ่งบังเอิญท่านเป็นคนที่มีชื่อเสียงและเป็นเจ้าของธุรกิจ แล้วก็ตอบโจทย์ความต้องการของคนที่มีฐานะและมีเจ้าของธุรกิจในการลงทุนผ่านต่างประเทศจริงๆ ดังนั้นโฆษณาชุดนี้เองครับผมมั่นใจว่าลูกค้าเป้าหมายของเราเองก็คงจะฟังแล้วเนี่ยรู้สึกเหมือนกับความต้องการของตัวเอง แล้วก็จะน่าจะทำให้ เห็นภาพตัวเองในการที่จะสร้างความคุ้มครองไปสู่อนาคตผ่านการลงทุนผ่านสินค้าประกันควบการลงทุน Unit Link เอ ไอ เอ Infinite Wealth Prestige กับ เอ ไอ เอ ได้ครับ